Sing Saw Scene News Update วันนี้พาคุณไปอัปเดตข่าวหนังภาคต่อที่หลายคนรอคอยอย่าง Taken ที่กำลังจะกลับมาพร้อมภาค สาม ในปีหน้านี้ โดยพระเอกคนเก่งของเราอย่างเลียมนีสันก็จะกลับมารับบทเดิมที่พร้อมระห่ำกับภารกิจครั้งใหม่ ร่วมด้วยนักแสดงจากภาคก่อนอย่างแม็กกี้เกรซในบทลูกสาว และแฟมเก้เจนเซ่นในบทภรรยา ยังไม่มีรายงานออกมาถึงพล็อตเรื่องนะครับว่าภาคนี้จะเกี่ยวกับอะไรและจะตามหาอะไร เพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีว่าในภาคนี้หนังจะพาผู้ชมไปเจออะไรบ้าง กำหนดฉายน่าจะเป็นปีหน้านี้ครับ